เจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะคะ วันนี้วันอังคารที่ สิบสี่ นะคะ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะเราก็พากันมาอยู่ที่สถานีหัวลำโพงค่ะ พี่น้องเอ่อก็พอจะทราบกันดีแล้วนะคะว่าตอนนี้สถานีหลักเราก็จะไปอยู่ที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ก็ทุกท่านเลยนะคะ เดินทางเข้ามาในกรุงเทพมหานครก็มา จุด จุดจบจุดสุดท้ายนะคะ ที่เราจะถึงก็คือตรงสถานีอภิวัฒน์ก็คือตรงที่ บางซื่อนะคะ สถานีบางซื่อนะคะ ด้านนี้ค่ะ แล้วหากพี่น้องมาถึงแล้วนะคะ ก็สามารถข้ามข้ามไปนะคะ ข้ามถนนไปนิดนึงก็เป็นบางซื่อเก่านะคะ เป็นบางซื่อเก่าแล้วก็นั่งรถไฟขึ้นมาเลยนะคะ มาถึงหัวลำโพงในราคาสองบาทค่ะ สองบาทที่หัวลำโพงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนเราจะไปที่ไหนๆ เดี๋ยวจะบอกต่อไปนะคะว่าจะไปต่อได้อย่างไรในจุดสำคัญสำคัญในกรุงเทพมหานครค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีนะคะ อาพราวนะคะ วันนี้พาพี่น้องมาอยู่กันที่หัวลำโพงนะคะ เจริญธรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่หัวลำโพงนะคะ หากพี่น้องมาถึงกันแล้วนะคะ เริ่มต้นจุดต่อรถไฟมานะคะ มาลงกันที่สถานีบางซื่อก่อนนะคะ นะคะปั๊บเห็นนะคะ บางซื่ออภิวัฒน์นะคะ มายังบางซื่ออภิวัฒน์แล้วข้ามถนนไปนิดนึงนะคะ ข้ามถนนไปนิดนึงก็จะเจอบางซื่อเก่านะคะ บางซื่อเก่าแล้วนั่งรถไฟมาเลยค่ะ มาตรงที่หัวลำโพงนะคะ ค่ารถสองบาทค่ะ สถานีรถไฟมาถึงยังสถานีรถไฟหัวลำโพงเลยนะคะ มาถึงยังสถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วเราจะไปต่อยังจุดสำคัญกันตรงไหน ติดตามกันเลยค่ะ อย่าทิ้งกันนะคะป่ะไปด้วยกันค่ะ เดินตรงมาเลยนะคะ มาอย่างทางออกค่ะ ไปไปด้วยกันเลยนะคะ ตรงนี้เป็นทางออกนะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทางนี้ค่ะ มาข้ามสะพานข้ามสะพานทางเอ่อทางม้าลายกันหน่อยดีกว่านะคะ ตามกฎจราจรค่ะ ไปเลยค่ะ ตามทางม้าลายเลยนะคะ ดูรถซ้ายขวาก่อนนะคะอ่าข้ามเลยค่ะ บ๊ายบายหัวลำโพงก่อนนะคะบ๊ายบายหัวลำโพงค่ะ ข้ามม้าลายแล้วเดินผ่านช่องนี้ไปเลยค่ะ ไปไปด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ มีทางออกด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเดินแล้วเลี้ยวซ้ายกันเข้ามาเลยนะคะ เดินเลี้ยวซ้ายมาแล้วดูรถด้วยนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางม้าลาย เห็นสะพานด้านหน้าไหมคะ ดูรถซ้ายขวา อ่ะ ข้ามสะ ข้ามทางม้าลาย มายังสะพานด้านนี้เลยค่ะ พาพี่น้องผ่านสะพานมาแล้วนะคะ สะพานตรงนี้เรายังไม่ขึ้นนะคะ เดินเลยผ่านสะพานมานิดนึง นะคะ มาด้านนี้เลยค่ะ ฟึบฟึบฟึบ ที่นี่เอง ท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพง เห็นภาพไหมคะ ค่ะ อ้าว ภาพกลับกันนะคะ ท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ ตรงข้ามใกล้ๆกันกับ ตรงข้ามกับเดอะ กรุงเกษมนะคะ ศรีกรุงโฮเทลนะคะ ด้านนี้นะคะ เราก็จะมากันอยู่ตรงท่าเรือนี่ค่ะ อ่า เรือมาพอดีนะคะ ค่ะ นั่งเรือไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พอมาต้นเดือนพอมาต้นเดือนเขา
ค่ะ เรานั่งด้านหน้าเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ก็นั่งเรือมานะคะ นั่งเรือฟรี จากหัวลำโพงมา ตรงนี้เราก็จะขึ้นตรงท่าเรือนางเลิ้งค่ะ
นครสวรรค์ ป้ายมันก่อนนครสวรรค์ อะไร
อ่า ท่าเรือนครสวรรค์นะคะ
ใกล้ใกล้แยกนางเลิ้งสุด
ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดินค่ะ ขอบคุณนะคะ
เรือหมดรอบวิ่งแล้วนะครับผม
ค่อยๆเดินนะคะ ท่าเรือนครสวรรค์ค่ะ เดินต่อไปเลยนะคะ ตรงท่าเรือนครสวรรค์ ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกนางเลิ้งค่ะ มีจักรยาน ให้ใช้ด้วยนะคะ ลองดูวิธีการใช้จักรยานนะคะ ก็คือต้องไปดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดแอป
AnyView นะคะ จักรยานให้ใช้ฟรีนะคะ
ของกทม
ของกทมค่ะ จักรยานให้ใช้ฟรีของกทมนะคะ ส่วนวิธีการใช้ก็อยู่ ด้านในนี้เลยนะคะ จากท่าเรือนะคะ ท่าเรือนครสวรรค์เราขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะมาถึงตรงสะพานนี้ค่ะ สะพานแยกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เดินต่อเลยค่ะ ต่อไปด้านนี้เลยนะคะ ข้ามทางม้าลายมาเลยนะคะ จาก สักครู่นะคะ พอดีมีไฟเขียวให้คนข้ามมาได้ เราก็ข้ามมาจนถึงฝั่งนี้แล้วค่ะ เดินมาเลยนะคะ มาถึง กรมการปกครอง วังชัยยาด้านนี้นะคะ และเดินขึ้นไปข้ามสะพานลอยด้านหน้าเลยค่ะ ขึ้นสะพานลอยแล้วเดินขึ้นมาเลยค่ะ มาเลยนี่ค่ะ ใกล้ถึงจุดมุ่งหมายแล้ว ตรงแยกนางเลิ้ง เดินลงไปเลยค่ะ ลงสะพานแล้ว ตรงไปเลยค่ะ จากสะพานแล้วเดินตรงมาเลย ตรงถึง แยกนางเลิ้งด้านนี้นะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ ถนนพิษณุโลกค่ะ อ่าเหนื่อยยังเหนื่อยยังอ่าเดินมาต่อนะคะอ้าวแวะเข้าห้องน้ำห้องท่ากันก่อนเนาะ แวะเข้าห้องน้ำห้องท่ากันก่อนนะคะ กรุงเทพมหานคร บริการอย่างดีเลยค่ะ ห้องน้ำห้องท่า ด้านนี้นะคะ ก่อนไปต่อ อ่า ตามไปเลยนะคะ ตามน้องจิมมี่ไปเลยแวบ เห็นความร่มรื่นไหมคะที่นี่ ค่ะ เจริญธรรมค่ะ ความร่มรื่นตรงนี้แหละค่ะ คือเป็น ที่ชุมนุม ชุมนุมประท้วงแนวใหม่นะคะ ให้ความชุ่มชื่นเย็นฉ่ำ ทำผิดกฎหมายไม่รับโทษนะคะ ทำลายระบบยุติธรรม ทำลายชาติ เลวร้ายสุดๆค่ะนะคะ ก็มาร่วม ชุมนุมกันตรงนี้เลยนะคะ ชุมนุมประท้วงแนวใหม่ของเราค่ะ ซึ่งเดือนวันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมแล้วนะคะ ก็นับแล้วก็ร้อยกว่าวันแล้วค่ะ ที่ได้มาปักหลักกันตรงนี้นะคะ ทุกท่านที่มาถึงแล้วนะคะ ก็ตรงไปเลยค่ะ ตรงไปยังกองอำนวยการเลยค่ะ อีกนิดนึงนะคะ อยากบอกด้วยความมั่นใจเลยนะคะ ว่าเรามีจัดระบบน้ำนะคะ สต็อกสำรองไว้ ได้กันพอสมควรเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ต่อไปยังกองอำนวยการเลยนะคะ ค่ะ สำหรับทุกท่านที่มาถึงแล้วนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดบริจาคสิ่งของของจุดของคปท.นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมของกองทัพธรรมค่ะ ก็แวะ ทานข้าวทานน้ำกันก่อนนะคะ มีจุดบริการน้ำดื่มก่อนเลยค่ะ จะเป็นทั้งน้ำเปล่านะคะ น้ำถ่านนะคะ หรือน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นค่ะ ด้านนี้เลย นะคะ ซึ่งพี่น้องก็จะมาใช้บริการกันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกองอำนวยการค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดกองอำนวยการ ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ อยู่บริเวณนี้นะคะ
น้อย
ส่วนรายงานค่าใช้จ่ายนะคะ เราก็จะมีการรายงานค่าใช้จ่ายกันด้านนี้ค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่จุดรับประทานอาหารกันนะคะ มาพักได้เลยนะคะ มาแวะทานข้าวทานน้ำกันได้เลยตรงจุดนี้ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ ทางบวรทะเลธรรมนะคะ
ประมาณห้าถึงสิบนาทีแล้วก็ดูผลว่าสัมผัสอะไรแล้วรู้สึก
จังหวัดตรังก็ ส่งพี่น้องชาวชุมชนนะคะมาเป็นแม่ครัวปฏิบัติการอยู่ที่นี่ค่ะ
หรือก็จะจิบกินเข้าไปก็ได้กินเข้าไปทีละอย่างแล้วดูความรู้สึกสบายก็ได้นะว่ากินอะไรมันสบายกว่า นะอย่างนี้เป็นต้นนะค่อยๆจิบไปดูแล้วก็ดูผลภายใน
เมนูอาหารวันนี้นะคะ ก็มีหลากหลายเลยค่ะ
ห้าถึงสิบนาทีนี่ก็รู้
ก็จะ ทั้งผักลวกทั้งแจ่วทั้ง
นะหรืออย่าง ช้าก็สามสิบนาทีแล้วก็ดูผลว่าโอ้จิบอะไรเรารู้สึกมันมันสบาย
ต้มจืดต้มยำ แกง มัสมั่นนะคะ มัสมั่นซึ่ง
ตัว ฟื้น
มันเนี่ยค่ะมันนี้ก็ได้รับมาจากราชธานีอโศกนะส่งมาจากบ้านราชเลยค่ะ
เซลล์ของเรา ฟื้นระบบประสาทฟื้นเซลล์ ที่จะ ทำให้เสียงกลับมาได้
ผักผลไม้
นะครับอย่างนี้
ไร้สารพิษนะคะก็มีพี่น้อง
สามารถทดสอบได้
ทยอยส่งกันมาเรื่อยๆนะคะพี่น้องชาวกสิกรรมไร้สารพิษของเราส่วนด้านนี้ก็จะเป็น
หรือ กินอาหารก็ได้ทดสอบด้วยการกินอาหารว่ากินอะไรแล้วสบายเนื้อสบายตัว กิน
เมื่อครู่นะคะเราพากันเดินเลาะมาด้านข้างนี้นะคะ ก็จะมาถึงยังจุดนี้เลยค่ะเป็นซึ่งเป็นทั้งหน่วยปฐมพยาบาลนะคะ หน่วยการ บรรยายเรื่องค่ายสุขภาพตามหลักของแพทย์วิถีธรรมค่ะ
ก็ดูความทำครับ นอกนั้นเราก็ เดิน
ค่ะส่วนด้านในนะคะด้านข้างนั้นก็จะเป็น เวทีคปท.นะคะซึ่งก็จะมีการปราศัยกันตั้งแต่ช่วง บ่ายสามโมงเย็นเลยนะคะส่วนสามโมงเย็นก็จะเป็นเวทีด้านล่างด้านโน้นนะคะซึ่งตรงข้ามกับอนุสาวรีย์พระอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ ส่วนในเวลา หกโมงเย็นขึ้นไปนะคะก็จะบรรยายบนปราศัยบนเวทีใหญ่นี้ นะคะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะรวมพลังคนดีนะคะคนดีคนกล้านะคะลอง เดินทางมาตามที่ได้บอกไว้นะคะขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยนะคะ และพวกเราที่อยู่ตรงนี้ก็จะยืนหยัดปักหลักปักมั่นกันอยู่ตรงนี้นะคะในการปกป้องประเทศไทยให้พ้นจากเงื้อมมือของทรราชทั้งหลายที่ อยู่เหนือกระบวนการยุติธรรมค่ะนะคะเราจะต้องพากันให้ ยุตินะคะและพร้อมที่จะปกป้องกระบวนการยุติธรรมให้ปักมั่นปักหลักเป็นเสาหลักให้แก่ประเทศไทยเราต่อไปค่ะเป็นการปกป้องความปลอดภัยให้แก่ประเทศไทยนั่นเองขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ที่มีทุกข์ที่สุด กล้ากล้าให้มันกลับมากล้าให้มันไม่กลับมากล้ามันทั้งสองได้ยินดีทั้งสองได้ มันกลับมาก็ดีเป็นกุศลให้ได้อาศัย มันไม่กลับมาก็ดีมันมีอาตายให้หมดเลย ทำเท่าไหร่ก็หมด หมดเท่าไหร่ก็เป็นประโยชน์ต่อเราเท่านั้น แล้วก็สุขสบายใจไร้กังวล อ่าอย่างนี้เป็นต้น อ่าต้องกังวลอะไรชีวิตเรายังอีกยาวนานอ่าจริงๆชีวิตคนนี่ยาวนานเหลือเกินนะทำไมปรินิพพานยาวนาน หมดชาตินี้ก็ยังไปชาติต่อไปอีก หมดชาติต่อไปก็ไปชาติต่อไปอีกยาวนานไม่มีสิ้นสุดหรอกถ้า ยังไม่ปรินิพพานนะชีวิตไม่มีสิ้นสุดไปไหน ไม่มีที่สิ้นสุด ปรินิพปรินิพพาน ประกอบโพธิสัตว์เพื่อ
เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะก่อนจะมีการปราศัยช่วงบ่ายสามโมงนะคะ
เราเลือก
ก็จะมีการบรรยายค่ายสุขภาพทุกวันนะคะ ด้านนี้เลยนะคะ ทั้งหน่วยปฐมพยาบาลนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันพิเศษ ซึ่งท่านอาจารย์หมอเขียวก็ได้มาบรรยายสุขภาพ
แก้ปัญหาต่างๆได้
ให้ทุกท่าน
เราได้ไปชาตินี้เท่าไหร่แล้วเท่านั้นเท่านั้นชาติต่อไปแค่นี้
นะคะได้รับชมรับฟังกันทั่วประเทศทั่วโลกเลยค่ะ ทางเพจหมอเขียวแฟนคลับนะคะ
ไปข้างหน้ากังวลอะไรแล้ว ชีวิตเรายังมีเวลาตั้งหลายชาติ สบายนะ เออเอาจริงนะ มีเวลายาวนานเลยนะ
ค่ะก็ใช้เวลาทุกช่วงเวลานาทีอย่างมีคุณค่าเลยนะคะ
ไม่จะมีอะไรน่ากังวล
ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยค่ะ
นะ อ๋อถ้าไม่รู้แนวทางก็ทุกข์ ก็มาเรียนรู้แนวทางนี้จะได้